ทบทวนอีกทีหนึ่งก็ได้ ถ้าฟังให้ดี ว่าการเมืองคือธรรมคือธรรมะนั้น เพราะว่า การเมือง เป็นหน้าที่หรือคือหน้าที่ นี่ตามความหมายที่สาม จะเป็นหน้าที่ โดยธรรม คือกฎของธรรมชาติ นี่ธรรมในความหมายที่สองคือกฎของธรรมชาติ การเป็นหน้าที่นั้นเป็นโดยธรรมโดยธรรมชาติคือกฎของธรรมชาติ ที่เป็นหน้าที่แก่ใคร เป็นหน้าที่แก่ใคร ก็แก่ ไอ้ธรรมชาติ ที่มีชีวิตทั้งหลาย จะเรียกว่าสภาวธรรม ทั้งหลายก็ได้ แต่หมายถึงที่มันมีชีวิต ปรุงแต่งกันไปตามแบบของสภาวธรรมที่มีชีวิต หน้าที่เกิดแก่ ธรรมชาติที่มีชีวิต แล้วมันก็ทำหน้าที่ ทำหน้าที่แล้วมันก็ได้ผล เป็นธรรม ตามความหมายที่สี่ คือผลที่ต้องการเป็นความสงบสุข ทั้งสี่ความหมายปั้น เข้าด้วยกันอย่าง แยกกันไม่ออก เกี่ยวกับ คำว่าการเมือง นั้นการเมืองจึงคือธรรมะ ใน ในเหตุผล หรือโดยเหตุผลอย่างที่ว่ามานี้ นี่เราไม่ได้เล็งถึง การเมืองในตำราที่ฝรั่งเขาเขียนให้เราเรียนเพื่อเป็นทาสสติปัญญาของเขา แต่เราหันหน้ามาหาธรรมชาติ มันแท้จริง ค้นความจริงจากธรรมชาติออกมาก่อนแล้วจึงจะค่อยไปจับกันเข้า กับความหมายคำว่าการเมือง ตามที่พวกฝรั่งที่มีสติปัญญาเป็นครูบาอาจารย์ สอนเรื่องการเมืองเขาว่าว่าอย่างไร เราไม่อาจจะพูดโดยรายละเอียดโดยความมุ่งหมายเป็นเฉพาะ แขนงแขนงไปได้เพราะมันเป็นเรื่องฝอยเรื่องปลีกย่อย มากเกินไป เอาแต่ว่าความมุ่งหมายส่วนใหญ่ของการเมืองทั้งหลายมันก็ต้องเป็นไปเพื่อสันติสุข ของคนในโลกโดยปราศจากการใช้อาชญา ถ้าพิจารณานี้แล้วเป็นการเมืองคดโกงของภูตผีปีศาจ มันจะเขียนว่าโดยนักการเมืองที่มีชื่อเสียงสูงสุดคนไหนก็ตามตำราเล่มไหนก็ตาม ถ้ามันเพื่อผลแก่ตนแก่พวกของตนแล้วมันไม่ใช่การเมือง แล้วก็ไปทดสอบดูเถอะพวกนักการเมืองเหล่านั้นจะยอมรับ ว่าถ้าการเมืองเดินไปเพื่อเอาเปรียบคนอื่นแล้วมันก็ไม่ใช่การเมือง ที่แท้จริงตามอุดมคติ มันเป็นการเมือง เนื้องอก การเมืองอันใหม่ที่งอกออกมา ตามกิเลสตัณหาของมนุษย์เพื่อใช้เป็นเครื่องมือ สำหรับ เอาเปรียบผู้อื่นนะ ลักล้วงเอาประโยชน์ของผู้อื่นมาอย่างชื่นหน้าชื่นตาป้องกันไม่ได้ แล้วก็ยังทำลายผู้อื่นด้วย หรือยังทำลายแม้แต่ศาสนา ของพวกอื่นด้วย เดี๋ยวนี้มันเป็นกระชายไอ้สิ่งที่เรียกว่าการเมืองนั้นทำลายศาสนาของพวกอื่นอยู่แล้วจะเรียกว่าการเมืองได้อย่างไร ถ้าจะให้เรียกได้ก็ต้องเรียกว่าการเมืองสกปรกของภูตผีปีศาจคือไม่ใช่การเมืองนั่นเอง ถ้าเป็นการเมืองต้องเป็นของธรรมชาติอันบริสุทธิ์ และจัดไปตามแบบนั้น ตามหลักเกณฑ์อันนั้น และมนุษย์ทั้งหลายจะอยู่กันโดยปราศจากปัญหาและไม่ต้องใช้อาชญา สำหรับคำว่าปัญหา หมายถึงปัญหาทุกชนิด ปัญหาของมนุษย์ มีมาก แต่ปัญหาที่ ร้ายแรงที่สุดก็คือปัญหาที่ ไม่ได้อยู่กันอย่าง สงบสุขหรือผาสุก เอาปัจจุบันนี้เป็นเกณฑ์ ก็จะเห็นได้ว่า ปัญหาของมนุษย์สมัยนี้ ก็คือไร้สันติภาพ ไร้ความสงบสุข ทั้งที่มี ความเจริญ ก้าวหน้าในทางสติปัญญา เกี่ยวกับการค้นคว้าและการผลิต อย่างน่าอัศจรรย์ ยิ่งก้าวหน้า ในทางสติปัญญา ผลิตอะไรออกมา อย่างจะเป็น ของทิพย์ของเทวดาไปแล้ว มันก็ไม่ทำให้โลกนี้มีความสงบสุขได้ ก็ให้มองดูข้อนี้แหละ ให้มองดูข้อนี้จนเข้าใจว่าทำไม มันเจริญก้าวหน้าถึงขนาดนี้ แล้วมันมันยิ่งไม่ทำให้โลกนี้มีความสงบสุข แต่กลับจะยิ่งทำให้เต็มไปด้วย วิกฤตการณ์คือความเดือดร้อนระส่ำระสาย ความคิดเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ เนี่ยก็ มากมายหลายอย่างหลายชนิดใครๆมองดูแล้วก็ตะลึง ว่ามันเหลือเหลือเกิน มันผิดกันกับระดับธรรมดามากมายเหลือเกิน เรือผสมกันหลายๆแขนงเจอเกิดไปโลกพระจันทร์ได้อะไรได้อย่างนี้มันก็เหลือเกิน นี่คนโง่ๆอย่างอาตมานี่ มองเห็นเครื่องคิดเลข แบบอิเล็กทรอนิกส์นี่แล้วยิ่งงงเหลือประมาณว่ามันเหลือเกินมันเหลือเกินมองไม่ออกยอมรับว่าสติปัญญามันเหลือเกิน แม้แต่เพียงเครื่องคิดเลขราคาสองสามร้อยบาทนั่นแต่มันเหลือเกิน แล้วมองดูไปถึงเรื่องวิทยุเรื่องโทรทัศน์อะไรต่างๆแล้วยังมีอะไรที่ยิ่งกว่านั้นมากพวกคอมพิวเตอร์ทั้งหลายอะไรทั้งหลายนี่ เอารวมกันเข้าให้หมด แล้วก็ไม่ทำให้มนุษย์นี่มีความสงบสุขได้ แต่กลับทำให้เพิ่มความยุ่งยากลำบากและสำรสายมากขึ้นกว่า แต่ก่อน ก่อนแต่ที่จะมีเครื่องมือชนิดนี้มนุษย์มันอยู่กันสบายยิ่งกว่านี้ พอมีของอย่างนี้ออกมา มันก็ยิ่ง มีแต่ลำมีแต่ปัญหา นี่คือปัญหา เมื่อมีเมื่อเรายังไม่มีน้ำแข็งกินกันเราอยู่กันสบายกว่านี้นะ มายังทันเห็น เมื่อยังไม่มีน้ำแข็งกินกันนะมันยังไม่ยุ่งยากลำบาก เดี๋ยวนี้มันมีน้ำแข็งกิน ยังมีน้ำแข็งล้างมือ มันกลับเพิ่มปัญหายุ่งยากลำบาก ไม่ต้องพูดถึงอะไร นี่เรียกว่าปัญหาของมนุษย์ มันมีแต่จะไปในทาง รุนแรงยิ่งขึ้นตามความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองของสิ่งที่เขาเรียกกันว่าการศึกษา แต่มันก็น่าประหลาดที่ว่าเป็นการศึกษาเพื่อทำให้มนุษย์เป็นทาสของกิเลสตัณหามากขึ้น และต้องทนทุกข์ทรมานมากขึ้น นี่จะเอาการเมืองชนิดไหนมาแก้ปัญหาเหล่านี้ หรือแก้ปัญหานี้โดยตรง เพราะว่าถ้าไม่แก้ปัญหาเหล่านี้ได้มันก็ไม่มีสันติภาพแล้วการเมืองจะมีไปทำไม มีไว้ให้ผีหัวเราะ ถ้าจะใช้เป็นประโยชน์ได้มันก็ต้องแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ มันขอให้คิดดูด้วยใจเป็นธรรม ว่าการเมืองที่แท้จริงจะต้องเป็นอะไร อย่างที่อาตมายืนยันว่าการเมืองที่แท้จริงต้องเป็นธรรมะ ต้องเป็นธรรมะคือธรรมะ แล้วจะแจ้งโดยรายละเอียดก็อย่างไรโดยธรรมะสี่ประการ อย่างที่ว่ามาแล้วนั้น ท่านทั้งหลายจะถือว่านี่เป็นเพียงที่พูดนี่เป็นเพียงข้อเสนอก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องยุติ หรือเป็นเพียงสมมติฐานโง่ๆเสนอขึ้นมาก็ได้ แต่ขอร้องอย่างเดียวว่าช่วยเอาไปพินิจพิจารณาเถิด มันจะพ้นจากสมมติฐานมา เป็นความจริงขึ้นมาบ้าง ไม่มากก็น้อย ถ้ามันเป็นความจริงขึ้นมาเท่าไรมันก็จะแก้ปัญหาได้ เท่านั้นแหละ ถ้ามันเป็นจริงหมดมันจะแก้ปัญหาได้หมดเลย เรียกว่าธรรมะช่วยได้ ธรรมะนี่ช่วยได้แน่นอนช่วยได้เสมอไป ขอแต่ให้เข้าถึงธรรมะเท่านั้น นี่คือ ใจความสำคัญของเรื่องที่พูดกันในวันนี้ ว่าการเมืองคือธรรมะ หลังจากที่ได้ เสนอเปรยๆขึ้นมาแล้วว่าธรรมะกับการเมือง ทีนี้จะดูต่อไป ถึงเรื่อง อีกหนึ่งซึ่งมัน มันเนื่องอยู่ด้วยกัน แม้จะไม่แม้จะไม่ใช่เรื่องเดียวกันแต่มันเนื่องอยู่ด้วยกัน คืออิสรภาพใน การตัดสินใจของเรา คำว่าอิสรภาพนี่ คงจะฟังออกกันแล้วมั้งว่าหมายถึงอะไร ไม่จำเป็น อย่างยิ่ง ในการที่จะแก้ปัญหาอันสลับซับซ้อน ถ้าเราไม่มีอิสรภาพ ในการใช้สติปัญญาของเรา ก็คือเราไม่มีไม่มีอิสรภาพทางสติปัญญา เราถูกกระทำให้เป็นทาส ทางสติปัญญา อย่างไม่มีอิสรภาพ หรือไม่มีเสรีภาพ คำว่าอิสรภาพทางสติปัญญา มีความสำคัญทั้งทาง ฝ่าย โลก และฝ่ายศาสนาคือฝ่ายธรรมะ เดี๋ยวนี้เรากำลังไม่มีอิสรภาพโดยไม่รู้สึกตัว ทั้งทางฝ่ายโลกียะคือเรื่องโลกโลก และทั้งฝ่าย เรื่องของธรรมะคือเรื่องของศาสนา เราสูญเสียอิสรภาพไม่มีอะไรเหลือ เราก็ยังคิดว่าเรา มีอิสรภาพ อวดว่ามีอิสรภาพ แล้วเรื่องมันจะไปจบลงอย่างไร ไอ้คนโง่ไม่มีอิสรภาพทางสติปัญญา มันเผยอหน้าขึ้นมาจะแก้ปัญหา มันเกินกว่าหน้าหัวไปเสียอีก เดี๋ยวนี้เราไม่มีอิสรภาพทางสติปัญญา หรือไม่มีอิสรภาพของสติปัญญา ในทางศาสนาเช่นอะไรบ้าง คุณทอง
ในการที่จะ นับถือ ศาสนาอันเป็นธรรมะที่แท้จริงครับ
เราไม่มีอิสรภาพเลย
ทางจิตใจ รู้สึกว่าจะไม่มีครับเช่นเดียวกับ ลัทธิทางการเมืองซึ่งมันไม่มีที่เลือกสำหรับคนบางคนครับ
เพราะเราไม่มีที่เลือกเราจำใจต้องถือลัทธิตามที่มันบังคับอยู่ เรียกว่าเราไม่มีอิสรภาพ เราไม่มีอิสรภาพของสติปัญญาทางศาสนาเช่นอะไรบ้าง คุณชวนคุณว่ายังไง
อย่างเช่นกรณี การศึกษาธรรมนี่แหละครับ เดี๋ยวนี้มนุษย์ ไม่ค่อยมีเวลาว่างที่จะศึกษาธรรมะเพราะว่า เรื่องของวัตถุเข้ามา เข้ามาครอบคลุมจิตใจซะหมดครับ
ถูกนั่นแง่หนึ่งทีเดียวถูกอย่างยิ่งที่ว่าเรื่องวัตถุมาทำลายอิสรภาพ แห่งจิตใจเพื่อจะเป็นไปในทางที่ถูกที่ควร